คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการติดตั้งปั๊มน้ำหอยโข่งไดเจนนะครับ ปั๊มน้ำหอยโข่งไดเจนจะมีอยู่ด้วยกัน 5 รุ่นนะครับ 1 DCM Series ปั๊มน้ำหอยโข่งขนาดท่อ 1 นิ้ว 2 DSM Series ปั๊มน้ำหอยโข่งขนาดท่อ 2 นิ้ว 3 DHM Series ปั๊มน้ำหอยโข่งขนาดท่อ 3 นิ้ว 4 HDCM ปั๊มน้ำหอยโข่งขนาดท่อ 1 นิ้ว และ 5 DSC ปั๊มน้ำหอยโข่งขนาดท่อ 1 นิ้วครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งปั๊มรุ่น DCM 158 นะครับ เป็นปั๊มหอยโข่งขนาดท่อ 1 นิ้วครับ ข้อที่1นะครับ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เช่น ข้อต่อตรงเกลียวนอกขนาด 1 นิ้ว บอลวาล์วขนาด 1 นิ้ว เช็ควาล์วขนาด 1 นิ้ว ข้อต่อ 3 ทางขนาด 1 นิ้ว ข้องอ 90 ขนาด 1 นิ้ว ท่อ PVC ขนาด 1 นิ้ว เทปพันเกลียว กาวประสานท่อ ตลับเมตร และกรรไกรใช้สำหรับตัดท่อนะครับ 2 ควรติดตั้งปั๊มบนฐานรองปั๊มที่แข็งแรงนะครับ 3 ควรติดตั้งปั๊มให้ใกล้กับถังเก็บน้ำหรือแหล่งน้ำให้มากที่สุดนะครับ 4 ให้ทำการต่อท่อตามแบบที่กำหนดไว้นะครับ 5 ประกอบท่อและข้อต่อทุกจุดให้แน่นหนานะครับ 6 คลายน็อตล่อน้ำออกกรอกน้ำให้เต็มและขันน็อตให้แน่นครับ 7 พร้อมเปิดเครื่องใช้งานได้เลยครับสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ตามที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะครับ ฝากกดถูกใจ Facebook และกดติดตามช่อง YouTube Best Pump Locate ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ